เหยื่อ DIY นะครับผม เมื่อกี้แม่ผิดนะครับ
อุ้ย นั่นไงอยู่ครับ นั่นไงตามมากัดครับ นั่นไง นั่นไงชะโดหรือช่อนครับ โอ้โหเปียกจริงๆด้วยไอ้สัตว์เอ้ย ชุ่ม มันครับผม นี่ครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเป็นไงอุ้ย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 ปลาป่าครับตัวนี้
เหยื่อ DIY นะครับผม นี่เราก็ได้มาโมสักหน่อยครับ โมสักหน่อยครับผมนี่ครับ ตัว body มันจะเป็นแบบนี้ ตัวเปล่าๆนะครับผมเราจะเอาไปตกชะโดนะครับผมเราต้องโมสักหน่อย เราจะใส่ก้านลวดนะครับผมอันดับแรกจะใส่ก้านลวดแล้วก็ใส่ตะกัว แล้วก็ไม่แน่อาจจะใส่ใบหลิวเพิ่มสักหน่อยให้มันหนักนะครับผม ใส่ใบหลิวเพิ่มให้มันลั่นนะครับผม ก็น่าจะเป็นใบหลิวคู่ เคาะลั่นๆนี้ครับผม ไปดูก่อนว่าจะใส่ใบหลิวแบบไหนนะครับแล้วก็ลองดูน้ำหนักด้วยเพราะว่าน้ำหนักตัวเหยื่อมันแค่9 กรัม เราต้องทำระยะให้มันไกลขึ้นนะครับผมโดยการพันเข้าไปครับ แต่ต้องใส่ใบหลิวก่อนเดี๋ยวใส่ใบหลิวครับ นี่นะครับผม ก็ โมมันเสร็จเรียบร้อยนี่ครับ ใส่ใบหลิวเพิ่มตะกั่วนะครับผมตัดหางคู่ให้สั้นลงนิดหนึ่งแล้วก็ต่อก้านครับเอาไว้งัดชะโดโดยเฉพาะ
เจอนะครับผม มาถึงเป็นที่เรียบร้อย นี่เดี๋ยวลองเป็น กบยางเราเลยครับผม DIY นะครับผม ว่า ไม้มหาชนอย่างนี้กบยาง DIY เราจะก๊อตหรือเปล่านะครับผม นี่ครับ สายชะโดครับ ต้องเล่นโหดๆนะครับผม กบยางของเราก็น่าจะโหดเหมือนกันมั้ง เขาเรียก กบยางมหาโหด งัดกับชะโดจะไหวหรือไม่นะครับผม กบยาง DIY เดินเร็วด้วย <laughs> เหมือนรู้อ่ะ แต่เธอมันรู้ อุ้ยแม่จิบ อุ้ยแม่จิบแต่แม่ไม่เอา เมื่อกี้แม่จิบนะครับอุ้ยนั่นยังไงอยู่ครับ นั่นไงตามมากัดครับบอกแล้วโอ้โห ตามมากัดครับ <laughs> ตามมากัดครับทุกคน ตามมากัดเลยเดี๋ยวนะ อุ้ยหลุด เรียบร้อยเหี้ยเหยื่อยางกู โอ้เสียดาย ตัวใหญ่ด้วยครับตัวนี้ ตะของ้างนะครับทุกคนไม่ไหวว่ะ โอ้ตามมากัด จับเหยื่อไม่ถูกตัวด้วยโอ้เหยื่อไม่ไผ่เอ้ย ผ่านแล้วครับผมแต่ตะขอไม่เข้านะครับตัวนี้ไม่อยู่ครับง้างเลย สับเน้นๆแล้ว สะบัดครั้งเดียวหลุดเลย คอกนี้หลุดไปที่เรียบร้อยครับผม เสียดายครับ มันน่าจะไม่กัดอีกอ่ะเพราะว่าเยอะมาถึงฝั่งแล้วครับผมโอ้เสียดาย กว่าจะกัดแต่ละตัวเอ้ย เซ็ง ไปครับผมเดินเข้าไปหาคอกใหม่ครับผม แต่ DIY ครับกัดโผดแน่ครับผมเต็มคำรับประกันครับผม <laughs> เหยื่อยางครับแต่ตะขออาจจะง้างครับ <laughs> ตะขอเบ็ด3 โอ ประมาณ3 โอครับผมเอาไม่อยู่ ของ DIY ตะขอกากเกิน
ขอให้เจอนะลูก ลงกระถาไปด้วยนี่ขอให้เจอขอให้เจอ คอกแต่ละเจอยากมากครับผม กี้ก็3 โลกว่าจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมชมแล้ว เสียดาย นี่ครับ ใช่ครับท่านผู้ชม เจอแล้ว ล้อข้างฝั่งมาเลยมั้ง เดี๋ยวดูก่อน โอ้ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ ไม้แรกไปเลยกระตุ้นหน่อย นั่นไง นั่นไง นั่นไงชะโดหรือช่อนครับ นั่นไงครับช่อนหรือเปล่า ช่อนนะนี่กัดอย่างนี้นี่ ช่อนไซส์สวยเลยเหรอนี่
อ้าวไอช่อนครับผม <laughs> อ้าว ท่านครับผมท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยเหยื่อนี้แม่งเด็ดจริงว่ะ ได้ช่อนครับผม ใสสวยเลยครับผมเดี๋ยว gripper ครับมาหยิบให้ท่านผู้ชมดูครับ <laughs> นี่ครับ เกาะไว้นะครับ เหยื่อ DIY ครับกับไอช่อนไซส์เกือบโลครับประมาณ 7-8 ขีดครับผม เอาเรื่องครับชะโดหลุดไปแต่ได้ ปลาช่อนมาครับก็สุดยอดครับผมเหยื่อ DIY สุดยอด เดี๋ยวโดดข้ามไปเลยครับท่านผู้ชม หนึ่งอู้ไม่ข้ามแน่เลยสัตว์ไกลยิบหาย โดดข้ามแม่งเลยพวกกู จะไปกลัวอะไรครับ ไม่ข้ามก็แค่เปียกครับ จับกล้องครับ กล้องครับ โอ้โหเปียกจริงๆด้วยสัตว์เอ้ย ชุ่ม มันครับผม เปียกครับ ชุ่มครับผม บอกแล้วครับไม่ข้ามก็แค่เปียกแต่เราไม่เคยกลัวครับผมลุยต่อไป เปียกไปเลยเย้ย ไม่น่าเลย เอานี่ไง นี่ไง ลองกลับมาคืนแล้วนี่ไง นี่ไง วนอยู่นี่ครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเป็นไงอุ้ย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 ปลาป่าครับตัวนี้ ตามมาเลย อุ้ยปลาป่าครับตัวนี้ไม่ใช่แม่นะครับปลาป่าครับตัวนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ปลาป่า 100% ครับผมเพราะว่า นู่นคอกอยู่นู่นครับผมนูนมาในหญ้าเลยครับตัวนี้ เป็นเงียงครับสับอีกทีเพื่อความสะใจ เปิดเบรกครับตัดสาย เหยื่อครับตัวนี้ นี่ครับโอ้โหไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ประมาณ4 โลได้4 โลกว่าครับ เอาปลาป่าดีไหมครับโอ้โหสีสวย อ้วนเลยครับผมดูจากเป็นปลาป่าได้ไงครับมีพุงครับผม หากินอ้วนตับเลย มีพุงตับเลย นู่นดู นั่นแม่ยังตอนลูกอยู่เลย ยังไม่หมดเอ้ยชะโดแม่คอกก็สวนแม่คอกนะครับตัวนี้เป็นปลาป่านะครับผม เอาดีไหม เอาไปให้ใครดีเนาะนี่ โอเคครับผมไม่มีคนเอาหรอก ถ้าเอาไปทำก็ คงจะไม่อร่อยครับผม อย่าใช้แรงเยอะลูกจะเหนื่อยเอา เดี๋ยวใช้ครีมปลดก่อนครับ ได้มันก็พอครับผม เราเน้นแค่มันพอ ครีมก่อนนะครับปลดก่อนนะตัวเธอ ค่อยเป็นอิสระนะจ๊ะ ขอบคุณที่มากัดเหยื่อเรานะจ๊ะที่รัก ไปแล้วครับนี่หาง นี่ครับดูหางดูตัวครับไปแล้ว วายไปแล้วนู่น ไปแล้วครับผมวายครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ เอาไว้ ช่วงเขาเรียกอะไร ช่วงหน้าหนาวครับมาตกใหม่เราไม่ต้อง เน้นแบบ ได้ทุกตัวก็ได้ครับผมอุ้ยดูจิบครับ ไปแล้วครับผม โอ้ไหลลงไปแล้วกลืนอากาศไปเรียบร้อยครับผม <laughs> เละ ตามสภาพครับ แต่เราใช้ลวดหน้านะครับเอาไว้งัดชะโดโดยเฉพาะ
โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ test เหยื่อ ของ อะไรเขาเรียกของ DIY นะครับผมก็ประสบความสำเร็จครับผม กินดี ข้อเสียคือปลามันนี่ครับเราหยุดตกเพราะอะไรครับผมเดี๋ยวให้ดู นี่ครับเป็นวุ้นเลยครับผมจบครับผม ฝนครับผมแต่มันไกลมากตกอยู่ไกลจากเรามากๆเลยแต่ มันมีลมมาเนี่ยคือ ถ้าชะโดถ้าตกเงี้ยตีหามั่วซั่วไม่ค่อยได้ครับผมต้องรอจิบอย่างเงี้ยครับผมตามวังตามอะไรก็รอจิบอันนี้ก็เป็นปลาปาก มีแม่คอกตัวหนึ่ง กัดนะครับเป็นแม่คอกตัวหนึ่งแล้วก็ เป็นปลาป่าตัวหนึ่งปลาป่านั้น กัด ดุมากครับผมประมาณ2 โลกว่าๆประมาณ3 โลประมาณ3 โลตัวแรกประมาณ2 โลกว่าๆกับ3 โลตัวหลังอ่ะ3 โล กับ4 โลก็ใช้ได้ครับผม ราคา60 กว่าบาทเพราะว่าถ้าไปตกปลาช่อนนะครับต้องไซส์ประมาณ 7-8 ขีดที่ผมได้ครับประมาณ 7-8 ขีดขึ้น เบ็ดมันเบ็ดน่าจะเกือบ3 โอผมว่าน่าจะมี2 โอแต่มัน2 โอก้นสั้นอะแต่ตะขอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมลองดูแล้วชะโดประมาณ2 โลกว่าง้าง <laughs> ทนไม่ได้ครับผมถ้าจะใช้จริงๆผมว่าสำหรับปลาช่อนนะแถวบ้านเราไม่ work เท่าไหร่ แต่ของไปของดูจีนอะเหยื่อทรงนี้นะครับผมถ้าไปพันตะกั่วเพิ่ม action มันไม่ค่อยออกเพราะว่าเหยื่อพวกนี้ มันอาศัยเขาเรียกอะไรอาศัยเคาะนะครับผมตามที่รก หัวมันจะโผล่ประมาณ มันจะโผล่แค่ตานะครับผมแล้วก็ดึงมาจุ๊บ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 ประมาณนั้นครับผม ถ้ามันตกชะโดเนี่ยเราก็กอนิ่งๆใส่ใบหลิวตัวหลังนิดนึงกอนิ่งๆนะครับผม กัดครับผมเพราะมันเหมือนแปลกมั้งหรือยังไงไม่รู้ อารมณ์เหมือนเหยื่อยางครับผมแต่ไม่รู้เหมือนกันมันจะมีหางผู้ๆแต่ชะโดชอบเฉยธรรมดานี่ถ้า เหยื่อตัวไม่ใหญ่จริง action ไม่ชอบจริงไม่กัดนะครับแต่รอบนี้แปลก ไม้เดียวถ้าเจอกัดตึ้มตึ้มตึ้มเลยครับผมก็สุดยอดเหมือนกันครับเหยื่อ DIY ก็หามาลองเล่นกันดูครับผมขำๆนะครับผม ลองเปลี่ยนเหยื่อบ้างครับผมแต่เหยื่อที่ตกชะโดพวกเหยื่อสายเราทำเอง ก็มีครับผมแต่เราไม่ใช้ครับเหยื่อตัวเองครับทำขายพร้อมไม่ใช้ครับผม ลองไปทั่วครับผมมันจะได้สนุกสนุกหน่อยครับผมมันจะได้ตื่นเต้นหน่อยลองเหยื่อครับผม แล้วก็มีเอามาวิเคราะห์นะครับผมพวก เหยื่อตกชะโดนี่ครับเราต้องใช้แบบไหนกินดีนะครับผมปลานาปลายางครับผม อีกอย่างปลายางพวกทรงนี้กินหมดครับผมแต่มันจะเลือกกินถ้าเหยื่อที่เราเคยเล่นเหมือน ช่วงนี้นะครับผมเขาจะฮิตกันพวกไอเหยื่อหางที่มันเคาะน้ำครับพวก โป๊ะโป๊ะโป๊ะมาพวกคล้ายๆกบครับผมหางกัน ลองดูแล้วครับผมถ้าตีช่วงนี้คือคนมันเล่นเยอะเกินมันไม่ใช่อะไรคนมันเล่นเยอะเกินแล้วมันหันมากัน เริ่มหันมากัดปลายางพวกเหยื่อ โบราณโบราณหน่อยพวก เหยื่อยางเงี้ยครับผมแต่เหยื่อไม้ก็เหมือนกันครับผมคนเล่นเยอะเหมือนกันก็ลองหาครับผม ถ้าตกปลาเขียวๆนะครับผมแนะนำก็ลองหาแปลกๆเหมือนผมดูครับผมอาจจะสนุกก็ได้ครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับผม เหมือนเดิมครับ Mr. ดลเหยื่อหมานคนไม่หมานครับผมสวัสดีครับ